นี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ตัวน้อยๆกับไก่นักเลงครับนี่ นักเลงนักเลงเตะน้อยครับเนี่ย ดูลีลาลีลาลีลาน่าน แดงเตะซ้ายน้ำเงินเตะขวา ศอกกลับด้วยแม่ไม้มวยไทยเหรอนี่
เข้าปีกมุดมัดตีหัว
อ่า มาแล้วครับเตะซ้าย เตะขวา อัปคัดซ้ายอัปคัดขวา คู่เอกนำรายการ มวยดัง มวยดังมวยเด่น นี่ครับพี่น้องส่งนักเลงเต้นน้อยๆครับไก่นี่ แต่ว่ามันนักเลงนักเลงเต้นน้อยๆด้วยนี่โอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ย อ๋อไม่มีการแพ้ไม่มีการชนะ โซอย่างเดียว หลังชนฝา เขาเขาหวงเขาหวงตัวชนะเด่นนี่เขามาอยู่ข้างซุ่มชนะแล้วเขาก็ เตะเอาเตะเอา เอาจะออกตอนไหนถ้ามันต้องเอาน้ำสาดละมั้งถึงจะออกนี่ เออมันออกเป็นบ่นี่
เห็น
ออกไกลน้อยๆนี่ครับมันมันก็มันก็รู้จักแพ้ชนะคือกันนี่ อ๋อ โอ้ทรงนักเลงครับพี่น้อง
โอ้ แดงที่ร่องหนัก
เนี่ยตัวเด้งลำหนักเลย โอ้หยุดหายใจอีกโอ้นักเลงแต่น้อยแต่ อืมหายใจละหยุดหายใจ
แดง นั่นให้ว่าง
เอานี่
นะ เอาไว้
นี่ละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมามาช่วยกันเชียร์มาช่วยกันพาก
อืม
ตอนนี้แดงกำลังพักผ่อนนี่
เออ แดงพักผ่อน
อันนี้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 
อ้าวเสียแล้วเออ
อ้าวเออไกลแล้วไกลแล้วโอ้ไกลแล้วไกลแล้ว
เออไปแล้วไปแล้ว
เอาเอาหัวแตกแล้วตัวนั้น
นะโอ้ตีหัวดีเว้ย
โอ้ตัวดำนี่เก่ง
เออ
น้ำเงินนี่เก่งเว้ย น้ำเงินนี่เก่งน้ำเงินนี่เก่ง แดงแตกแล้วพี่น้องแดงแตกแล้ว แดงแตกแล้ว
เอาตีเขาแล้วตัวดำแพ้แล
นานนานนานแดงแตกแล้วไปแล้ว
้ว
เอาตีเขาแล้วขึ้นดีคือเพ่น้ำเงินเพ่เฉยวันนี้ไหม
เออนั่นแหละไก่บ่มีหมัน
โอ้ ตีแดงแตกแต่ว่าวิ่งวันนี้แม่นั่นแล้วไปดูไปดูไปดู
ใจน้อยใจน้อย
ตีเขาแตกเลยไหม เนี่ยพี่น้อง เนี่ยไก่แม่แม่พันธุ์มาจากร้อยเอ็ด โอเมอร์แมนตอนนี้อันนี้อันนี้พันธุ์อยู่ อยู่กับเสรีฟาร์มครับครับตีกันเมื่อกี้
อืม
นักเลงคัก ไปแล้ว หนีแล้ววิ่งมาหาแม่แล้ว นั่นนั่นนั่นไล่กันอีกแล้ว
มันตื่นคน